พ่อหนุ่มคลั่งรักก๊อตโผล่แซวริชชี่หลังออกรายการดัง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นในจอเป็นคู่จริง สำหรับก๊อต อิทธิพัทธ์กับหวานใจคนสนิทริชชี่ อรเนตร ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนๆเชียร์กันหนักลุ้นถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จนวันนี้ทั้งคู่ได้กลายเป็นคู่จริงนอกจอไปแล้ว ทำเอาแฟนๆอิจฉาสุดๆ เพราะทั้งคู่หวานกันมาก ล่าสุดในอินสตาแกรมของริชชี่ เธอได้โพสต์ภาพตัวเองหลังไปออกรายการร้องข้ามกำแพง งานนี้หนุ่มก๊อตก็ไม่พลาดที่จะมาคอมเมนต์แซว ร้องให้ฟังหน่อย ทางด้านสาวริชชี่ก็ได้ตอบกลับไปว่ากินข้าวยังคะ งานนี้ไม่แน่ว่าตอบแบบนี้เพราะเขินหรือยังไง สาวริชชี่ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์กันเพียบ